ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชาย ที่เห็นสร้อยสังวาลเนื้อทองคำมาให้ชมกันครับ คือสำหรับหลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้พระองค์นี้ไปสแกนไปยิงเปอร์เซ็นต์ตรวจสอบเนื้อพระ แล้วก็อนุญาตให้ทำคลิปมาให้ท่านอื่นๆได้เห็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ เรื่องของผิวพระเนื้อทองคำ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรามาพิจารณากันครับว่า พระเนื้อทองคำสำหรับองค์นี้มีอะไรที่น่าสนใจ มีจุดไหนที่เป็นจุดสังเกต เป็นจุดพิจารณาสำหรับหลวงพ่อเงินเนื้อทองคำในตำนาน ที่เราพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ครับผมเองเนี่ยตรวจพระมาเป็นพันองค์แล้วเนี่ยครับ เนื้อทองคำสำหรับหลวงพ่อเงิน องค์นี้เป็นองค์แรกที่ผมได้หยิบได้จับ จริงๆแล้วผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านก็ใส่กรอบใส่ตลับไว้อย่างดีอะครับ ก็ขออนุญาตท่านนำพระมาทำคลิปเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆได้รู้ได้ทราบ คือถ้าเราดูกล้องขยาย สิบเอ็กซ์ เราจะเห็นผิวพระแบบนี้ครับเราเห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวพระ เราเห็นลักษณะของโพรงของรูแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงว่าให้ภาพเป็นแบบไหนแตกต่างยังไง เพราะฉะนั้นอย่างที่พูดนะครับว่าวันนี้เราทำอะไรได้มากกว่าการดูแค่ตำหนิจุดตาย ดีกว่าที่เราไปเน้นโดยที่ใช้ข้อมูลเดิมๆอะครับ วันนี้เทคโนโลยีมันเดินมาไกลซึ่งเราก็น่าจะหาข้อมูลไว้สำหรับใช้ในการพิจารณาครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับหลวงพ่อเงินเนื้อทองคำในตำนาน คือหลายๆคนพูดถึงหลายๆคนมีความเห็นที่แตกต่างว่าการสร้างมีการสร้างจริงไหม มีพระที่เห็นอยู่ในท้องตลาดหรือบางท่านมี ก็วิเคราะห์ว่าเป็นพระเนื้อทองคำ ทองคำเยอะบ้างอะไรบ้าง เพียงแต่การพิสูจน์วันนี้มันไม่ได้ยากอะครับ ท่านนำพระไปยิงเปอร์เซ็นต์ท่านก็จะทราบแล้วว่าเป็นพระเนื้อทองคำจริงหรือไม่ แก่ทองจริงหรือไม่ ซึ่งวันนี้ข้อมูลที่ผมนำเสนอ ผมอยากให้ท่านนำไปใช้นำไปเปรียบเทียบครับ ใครที่มีอย่าได้กังวลครับ ไปตรวจสอบไม่ได้ทำลายเนื้อไม่ได้ทำลายผิว มันจะทำให้ท่านได้ทราบข้อมูลที่แท้จริง การดูการพิจารณาวันนี้มันให้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่าการดูสีการดูตำหนิจุดตายครับ อันนี้ขยายให้ดูที่หน้าอกท่านที่ว่าเป็นรอยสร้อยสังวาล คือนอกจากเปอร์เซ็นต์ที่เรายิงได้ เราเห็นเปอร์เซ็นต์ทองคำที่ชัดเจน แต่วันนี้เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะสำหรับเนื้อทองคำมันค่อนข้างชัดว่ามันให้ข้อมูลที่ดีมากๆในการพิจารณาถึงทองคำเก่าทองคำโบราณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูผล การสแกนเนื้อโลหะว่าเปอร์เซ็นต์ทองคำเป็นยังไงด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope องค์นี้สแกนมามีทองคำ ห้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด มีทองแดง สี่สิบเอ็ดจุดหกสาม มีเหล็ก สองจุดห้าสี่หก มีเงิน ศูนย์จุดเก้าเจ็ด มีเจอร์เมเนียม ศูนย์จุดสองหนึ่งหก มีวูลแฟรม ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด มีออสเมียม ศูนย์จุดสามสามสี่ มีเรื่องของพาราเดียม สังกะสี ลูทีเนียม โรเดียม โครเมียม พลวง โมลิบดีนัม สำหรับเปอร์เซ็นต์โลหะ เปอร์เซ็นต์ทองคำที่ตรวจพบ เราจะเห็นได้ว่ามีทองคำ ห้าสิบสี่ ทองแดง สี่สิบเอ็ด สิ่งที่อยากชวนดู อยากชวนให้ท่านต้องไปหาข้อมูลต่อสำหรับการพิจารณาสำหรับการวิเคราะห์เนื้อทองคำองค์นี้คือ เรื่องของเจอร์เมเนียม ศูนย์จุดสองหนึ่งหก เรื่องของวุลแฟรม ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด และพระเอกของเราคือออสเมียม ศูนย์จุดสามสามสี่ ผมอยากจะบอกว่าผมนำพระทองคำไปตรวจมาหลายองค์ สิ่งที่พบคือ การที่เห็นเรื่องของโลหะมีค่าหายาก ที่ยุคใหม่เราไม่เห็นเลย เรานำทองรูปพรรณ เรานำทองยุคใหม่ไปยิงเปอร์เซ็นต์ไปสแกน เราจะไม่เห็นเรื่องของออสเมียม เรื่องของอิริเดียม เรื่องของทองคำขาว เรื่องของพาริเดียม โรเดียมอะไรแบบนี้ปนเข้ามา เพราะฉะนั้นผมอยากบอกผมอยากตั้งข้อสังเกตเหลือเกินว่า พระเนื้อทองคำที่ยังสแกนพบโลหะมีค่าหายาก เป็นพระเนื้อทองคำยุคเก่า ซึ่งหลวงพ่อเงินองค์นี้พบ ทองคำ พบออสเมียม ศูนย์จุดสามสามสี่ ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ ต้องวิเคราะห์ต้อง ไปลงรายละเอียดเลยว่าออสเมียมคือโลหะชนิดใด ซึ่งผมพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆคือตัวนี้ในทองคำยุคใหม่เขาจะไม่มีผสมอยู่ เขาจะแยกโลหะตัวนี้ออกไปโอกาสปนมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะครับ พระเนื้อทองคำในตำนานวันนี้มีมาให้ดูแบบนี้ในขณะที่เรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะ มีโลหะที่หายากอยู่ในเนื้อพระองค์นี้ซึ่งจะแตกต่างกับทองคำยุคหลังที่เราไม่พบโลหะแบบนี้อยู่เลยเพราะฉะนั้นท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมยินดีนะครับเพื่อให้คนที่มีจะได้เข้าใจจะได้มองหารายละเอียดมีข้อมูลไปต่อยอดเพิ่มมากขึ้น วันนี้ฝากข้อมูลไว้แบบนี้และก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ท่านนี้ที่กรุณาให้พระมาทำคลิป มาตรวจสอบ มาให้ข้อมูลกับท่านอื่นได้เอาไว้ใช้เอาไว้เปรียบเทียบเดี๋ยวผมให้ดูที่ ก้นนิดนึงครับ ที่ด้านล่างที่ฐานเราจะเห็นลักษณะของการเทน้ำทองของพิมพ์ขี้ตาแบบนี้ เราเห็นลักษณะของ รอยตามมุ้งเราเห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวชัดเจนแบบนี้ สำหรับผมเองผมมองว่าหลวงพ่อเงินองค์นี้ทันยุค ด้วยเหตุผลคือผิวพระเราเห็นทองคำเราเห็นความเก่าเราเห็นความเหี่ยวย่นเราเห็นผิวที่แตกต่างกับพระหล่ออื่นๆในขณะที่เปอร์เซ็นต์ทองคำเห็นได้ชัดว่า มีโลหะล้ำค่าหายากผสมอยู่ซึ่งแตกต่างกับทองคำยุคใหม่ เพราะฉะนั้นสองจุดนี้ผมเองมองว่าเป็นจุดที่ใช้พิจารณาได้เลย ว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้แตกต่าง เก่าทันยุค เพราะฉะนั้นฝากข้อมูลไว้แบบนี้ครับเราเห็น ร่องรอยความเหี่ยวย่นรอยตามมุ้งชัดเจนแบบนี้เลย อยากให้ท่านติดตาไว้แบบนี้แล้วไปเปรียบเทียบกับพระหล่อที่ท่านมีครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงพ่อเงินได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ